สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวเด่นเป็นกระแส ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข่าวสารใหม่ๆ เปิดนาทีชมพู่ถูกทิ้งหมอยันสุดทรมานตัวเกร็ง ขวัญเสียหาพ่อแม่ ทีมข่าวได้พูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์ จรัสชัยศรีหรือหมอหมู อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือมสว พร้อมเผยว่า สำหรับเด็กแบบน้องชมพู่มีการหายตัวไปในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หกสาม แล้วก็มาพบศพในวันที่ สิบสาม ซึ่งมีการคาดว่าน่าจะเสียชีวิตไปแล้วประมาณสักสามวันตอนนั้นเป็นข้อมูลทางแพทย์นิติเวชกับผู้เชี่ยวชาญที่ได้จากการดูของเรื่องตัวหนอนตัวต่างๆที่พบ พร้อมมีการระบุว่าตรวจแล้ว พบเพียงแค่บาดแผลช้ำที่ศีรษะเพียงเล็กน้อย ดูจากลักษณะภายนอก ศพเริ่มเน่า และมีลักษณะให้เห็นว่าน่าจะเป็นจากการขาดน้ำ ประกอบกับในกระเพาะอาหารพบว่ามีของเหลวอยู่ในกระเพาะอาหารปริมาณที่น้อย ถ้าตามข้อมูลน้องได้ทานอาหารมื้อสุดท้ายตอนเช้า เก้าโมง ซึ่งก็อาจไม่ได้มาก แล้วก็คาดว่าน้องน่าจะเสียชีวิตจากการขาดน้ำหรือขาดสารอาหาร แต่ถ้าเกิดมองในภาพมันก็มีสองมิติ น้องได้ทานมื้อสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตอน เก้าโมง เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้ตัวน้องเดินขึ้นบนนั้น นี่คือปัจจัยหนึ่งนอกเหนือจากคำว่าเด็กอายุสามขวบไม่น่าจะขึ้นไปได้ ขณะเดียวกันก็เป็นปัจจัยหนึ่งคือเรื่องของพลังงานที่ไปเกี่ยวข้องว่าอาจจะไม่เพียงพอให้น้องมีพลังงานเพียงพอที่จะขึ้นไปได้ ประกอบกับในช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝน แต่ตามข้อมูลก็บอกว่าช่วงเวลาก็ค่อนข้างอากาศร้อนทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำได้มาก ถ้าถามว่าโดยปกติทั่วไปถ้าเป็นผู้ใหญ่ตามข้อมูลที่มีการทำโดยทั่วไป ก็คือขาดน้ำเนี่ยประมาณหนึ่งสัปดาห์เสียชีวิต ขาดอาหารประมาณหนึ่งเดือนเสียชีวิต แต่มีตัวเลขบวกลบคือในแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะขาดน้ำห้าวันหรือหกวัน แต่พอเป็นเด็กการขาดน้ำจะรุนแรงมากกว่าผู้ใหญ่ เนื่องจากร่างกายของเด็กจะมีองค์ประกอบมากกว่าในตัวผู้ใหญ่ แล้วร่างกายจะมีผลกระทบมากกว่าที่จะทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำได้เร็วกว่าผู้ใหญ่ เพราะในกรณีแบบนี้จึงมีโอกาสที่จะทำให้เด็กสูญเสียน้ำได้มากกว่า ในขณะเดียวกันระบบสมดุลในร่างกายของเด็กก็ควบคุมไม่ได้ดีเท่าผู้ใหญ่ เพราะเช่นนั้นการขาดน้ำไม่มาก หรือขาดน้ำระดับหนึ่งก็จะทำให้เด็กอันตราย ถึงอาการของคนที่ขาดน้ำขาดอาหารนั้นในเบื้องต้นคือเรี่ยวแรง ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวหรือขยับเขยื้อนตัวเองได้เหมือนปกติ ขณะเดียวกันถ้าเกิดในช่วงท้ายๆ ตามข้อมูลของคนที่มีการขาดน้ำหรือขาดสารอาหารก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบสมองเข้าไปด้วย จะมีประสาทหลอนเห็นภาพเลย ในบางกรณีที่มีการรายงานคือเด็กไม่ค่อยอยู่ในสภาพที่อ่อนแรง แล้วก็ต้องอยู่กับที่เคลื่อนไหวก็ค่อนข้างลำบาก สำหรับคดีน้องชมพู่โดยคนทั่วไปก็น่าจะเข้าใจได้ว่าการที่เด็กขึ้นไปอยู่บนเขาซึ่งข้อมูลน่าจะมีอากาศร้อนและเด็กขาดน้ำขาดสารอาหารซึ่งคนโดยทั่วไปก็น่าจะเข้าใจได้ว่าน่าจะทำให้เสียชีวิตก็เป็นการเข้าข่ายทรมาน เพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนหรืออัยการหรือศาลท่านจะพิจารณาในมุมมองลักษณะว่ามีเจตนาไหมแต่ถ้าเกิดเข้าข่ายไม่เจตนา ก็คิดว่าในส่วนตรงนี้มันจะคงจะหลุดในส่วนของคำว่าเข้าข่ายเรื่องการทรมานไปด้วย แต่ถ้าเจตนาไปทิ้งเอาไว้คนทั่วไปต้องทราบว่าการเอาเด็กสามขวบไปทิ้งบนที่สูงที่อากาศร้อนก็ขาดน้ำขาดสารอาหารมันเป็นความทรมานอย่างมาก เพราะว่าอากาศร้อนตัวหนอนมาวางไข่แล้วก็กลายเป็นตัว มันจะมีช่วงเวลาของมันแล้วมาวัดขนาด เพื่อจะย้อนดูระยะเวลาว่าเป็นการเสียชีวิตมากี่วัน เพราะฉะนั้นในขบวนการเน่า ประเด็นของน้องชมพู่ที่มีการตัดสินในแง่ของการตรวจทางการแพทย์ การเสียชีวิตที่มาจากการขาดน้ำหรือขาดสารอาหาร เนื่องจากว่าการตรวจของแพทย์ก็ชัดเจนว่ามีบาดแผลฟกช้ำที่หนังศีรษะเพียงเล็กน้อย ซึ่งการพิจารณาไม่ได้มีการเขียนเกินกว่าความเป็นจริงที่ควรจะเป็นในเรื่องของการเสียชีวิต ชุดสืบจับโป๊ลุงพลรู้ตั้งแต่แรก อุ้มเด็ก แชร์สองชั่วโมงปริศนาพลิกจากเหยื่อเป็นอาชญากร พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาล ในฐานะหนึ่งในชุดสืบสวนสอบสวนคดีน้องชมพู่ เปิดเผย ว่าหลังศาลมีคำพิพากษาให้จำคุกลุงพล การสืบสวนสอบสวนทำเป็นคณะทำงาน ภายใต้การนำของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข อดีตผบตร ซึ่งแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุ ผู้ก่อเหตุรู้ดีว่ามีแรงจูงใจอะไร ซึ่งตำรวจก็วิเคราะห์ฟันธงไปว่า ตัวผู้ก่อเหตุพาตัวน้องชมพู่ ผู้ตายไปที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ ส่วนรายละเอียดยังมีอีกมากที่อยู่ในสำนวน และผู้ก่อเหตุให้การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เป็นบุคคลเดียวที่ไม่สามารถให้การยืนยัน วันเวลาช่วงที่เกิดเหตุได้อย่างชัดเจน ซึ่งจริงๆ เข้ากับทฤษฎีของเหยื่อวิทยา เขาจึงเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุด จนกระทั่งผันมาเป็นผู้ต้องหา ส่วนเส้นผมที่ตรวจเจอเป็นไปไม่ได้ที่ลุงพลจะไม่รู้มาก่อนว่ามีการตรวจเจอ เพราะการตรวจผู้ที่ตรวจเป็นเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจะต้องมีการตรวจเก็บทำบันทึกต่อหน้าตัวผู้ก่อเหตุ วันนั้นย่อมต้องรู้ว่าตำรวจและกองพิสูจน์หลักฐาน เก็บของกลางอะไรได้บ้าง ขณะที่พยานหลักฐานในคดีนี้มีเยอะมาก เราใช้เวลาทำเกือบสามเดือน ละเอียดทุกขั้นตอน และไม่ใช่แค่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้น เรามีผลแม้กระทั่งของเหยื่อแปดข้อ ยกตัวอย่างคือตัวน้องเองไม่สามารถเดินไปจุดเกิดเหตุได้แน่นอน และตัวน้องจะไม่ไปกับคนแปลกหน้า แม้กระทั่งคนแปลกหน้ามาขออุ้มน้องจะมีอาการส่งเสียงร้องโวยวาย เพราะฉะนั้นเราก็มีเป้าต้องสงสัย เป็นกลุ่มเป้าหมายอยู่ เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ต้องสงสัยที่สุดคือ ตัวผู้ก่อเหตุเอง และสิ่งที่เป็นสาระสำคัญจริงๆ เราก็เคารพการตัดสินใจของศาล และขอยืนยันว่าตำรวจไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกับตัวจำเลยมาก่อน และวันนี้พวกเราคืนความเป็นธรรมให้กับน้องชมพู่และครอบครัวแล้ว ส่วนหลักฐานเด็ดคือการตรวจแบบ ซินโครตรอน เครื่องมือนี้ได้รับจากญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีมาตรฐานใช้ในการตรวจ และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีแค่ประเทศไทยที่ใช้ ซึ่งทำให้ตรวจรอยตัดของเส้นผมและตรวจได้ว่าเป็นเส้นผมมาจากเส้นเดียวกันหรือไม่ ส่วนรายละเอียดต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนอธิบาย แต่หลักฐานชิ้นนี้ถือเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่สุด จากแสงซินโครตรอนเหมือนเส้นหนึ่งเจอกับจำเลย เส้นหนึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุ แล้วมันสามารถต่อกันได้พอดี เป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญ และมีข้อมูลเหยื่อวิทยา และตัวคนร้ายที่กลับไปกลับมา รวมถึงภูมิศาสตร์อาชญากรรม จุดนั้นรวมทั้งบ้านน้องชมพู่ ถ้าเป็นคนแปลกหน้าหรือคนไม่เคยไปมาก่อนไม่สามารถไปได้ ตำรวจขึ้นไป ถ้าไม่มีคนนำยังหลงเลย ขนาดอยู่มาสามเดือน ล่าสุดเคราะห์ซ้ำกรรมซัดช่อง YouTube ใหม่ลุงพลป้าแตนโดนปิดอีก แถมพ่วงอีกช่องด้วย จากกรณีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาป้าแตนหรือนางสมพรหลับโพ ภรรยาของลุงพลได้ออกมาอัดคลิปแจ้งข่าว หลังช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ถูกปิด เผยแพร่ผ่านช่อง YouTube มนโอม ซึ่งมีคนติดตามกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน คน คลิปวิดีโอ หกพันแปดร้อย รายการ ป้าแตนถึงขั้นนั่งกุมขมับ โดยตั้งหัวเรื่องคลิปนี้ว่า ช่องลุงพลป้าแตนโดนปิด รับชมได้ที่ช่องนี้ ลุงพลป้าแตนชาแนล คลิกลิงก์ด้านล่างในคอมเมนต์ โดยป้าแตนเผยในคลิปบางช่วงบางตอนว่า สิ้นปีเก่าก็ทิ้งสิ่งเก่าไว้ ช่องลุงพลป้าแตนชาแนลถือเป็นช่องใหม่ เป็นน้องคนสุดท้อง ต่อจากช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ที่ถูกปิด และช่องมนโอม ซึ่งเป็นช่องของลูกชาย ดังนั้นอยากให้ เอฟ ซี มาช่วยกันติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ช่วยซื้อสินค้าด้วย สำหรับช่องทางการติดตาม จะอยู่ในช่องแสดงความคิดเห็น จะลงลิงก์เอาไว้ให้ นอกจากนี้ยังได้เปิดภาพคู่ของลุงพลและป้าแตน ที่จะใช้เป็นภาพโปรไฟล์ให้ เอฟ ซี ได้ชม เพื่อป้องกันการติดตามผิดช่องทางอีกด้วย ล่าสุดตรวจสอบเข้าไปที่ช่องใหม่ดังกล่าวก็ได้พบว่าช่องโดนปิดอีกแล้ว และช่องแฟนคลับรายใหญ่ที่มีคนติดตามเกิน หนึ่งแสน คน ก็ถูกปิดไปพร้อมๆกันด้วย หมาดๆเลยทีเดียว งานนี้จะเป็นอย่างไรต่อนั้นก็คงต้องรอติดตามความคืบหน้าจากทางลุงพลและป้าแตนต่อไป พระบุญมาพูดถึงลุงพลหลังเห็นพฤติกรรม แต่ไม่มีใครเชื่อ จากกรณีที่ศาลมุกดาหารนัดฟังคำพิพากษาในคดี พนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิภา หรือลุงพล และนางสาวสมพรหลับโพหรือป้าแตน สองสามีภรรยาเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสอง กรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ โดยศาลพิพากษาว่าจำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด และ สามร้อยสิบเจ็ด วรรคแรก ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำคุก สิบ ปี ฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา ปราศจากเหตุอันควรจำคุก สิบ ปี ส่วนจำเลยที่สองยกฟ้อง ล่าสุดพระอธิการบุญมาเจ้าอาวาสวัดกกอกพยานในคดีอีกราย ได้เผยกับ สำนักข่าวว่าตนยังยืนยันเหมือนเดิม ว่าในวันที่น้องชมพู่หายไป ตอนที่ลุงพลมาที่วัด ลุงพลได้ทราบข่าวว่าน้องชมพู่หายแล้วจริงๆ ส่วนเรื่องเวลาที่เจอลุงพล ตัวเองก็ยืนยันเหมือนเดิม โดยพระบุญมาบอกอีกว่าตอนนี้ตัวเองก็ขอให้ดวงวิญญาณของน้องชมพู่ไปสู่สุคติ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะไม่มีใครพาน้องชมพู่ไปบนภูเหล็กไฟก็ได้ เพราะในอีกแง่มุมเขามองว่าน่าจะเป็นเรื่องลี้ลับ เพราะตอนตัวเองเล็กๆ ตอนนั้นยังเป็นฆราวาสอยู่ ที่หมู่บ้านของตัวเองก็เคยมีเด็กผู้หญิงหายไปบนเขา สามถึงสี่ วันแบบนี้มาแล้ว สุดท้ายก็มาเจอว่าเป็นศพ ทางที่ไม่มีใครพาขึ้นไปบนภูเขา โดยพระบุญมาไม่ขอออกความคิดเห็นเรื่องศาลตัดสิน เพราะทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานและกระบวนการทางกฎหมาย